สนับสนุนโดย เซ็นจูรี่ยา โซลูชั่น ออฟ เวลธ์ แอนด์ แอสเซท แมเนจเมนท์ อลิส พอลลิน เผยเสน่ห์ความงามอันน่าหลงใหล
และตอนนี้นะคะแพตตี้ก็ได้มาอยู่ในสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศสดใสแล้วก็มีสีทองเต็มไปหมดเลย ซึ่งที่นี่ก็คือบริษัท Classic Gold Future นั่นเองค่ะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นบริษัท Classic Gold Future ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ บริษัทนี้เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในธุรกิจทองคำมายาวนานกว่า 50 ปีเลยละค่ะ ถือได้ว่านะคะเป็นแหล่งซื้อขายทองที่ครบวงจรที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณทองคำแท่งแถมยังมีการซื้อขายทองบนอินเทอร์เน็ตอีกด้วย แหมฟังดูขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าที่นี่เนี่ย high technology แบบสุดๆเลย และตอนนี้นะคะแพตตี้ก็อยู่กับคุณณัฐทีจุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Future นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ช่วยแนะนำนะคะ
ค่ะ
บริษัท Classic Gold Future ให้กับพวกเราได้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับบริษัท Classic Gold Futures นะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโบรกเกอร์นะคะ ที่เป็นสมาชิกของตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทย
แล้วไม่ทราบว่าที่นี่เนี่ยมีส่วนต่างๆ
ค่ะ
หรือว่ามีส่วนไหนบ้างที่จะแบบให้ผู้ลงทุนเนี่ยค่ะ ได้เข้ามาจอย
ค่ะสำหรับเบื้องต้นนะคะสำหรับผู้ลงทุนก็อาจจะเข้ามาอบรมสัมมนากับเราได้เราก็มีห้องอบรมสัมมนาหลายห้องเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนใน
ค่ะ อืม อืม
Gold Futures หรือว่า Product การลงทุนทองคำทางเลือกอื่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็มีการอบรมสัมมนาทุกวันอังคารและวันพฤหัสอย่างข้างหลังนี้นะคะ
อื ม
ก็กำลังอบรมสัมมนาอยู่นะคะ
ค่ะ อ๋อ ก็คือเรียกได้ว่าใครที่แบบไม่มีข้อมูลหรือว่าไม่รู้จักเลยก็สามารถมาฟังอบรมได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยครบวงจรมากๆ ถ้างั้นแพทสนใจห้องสัมมนาเป็นห้องแรกเลย รบกวนคุณณัฐธีพาไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญตามตรงนี้ค่ะ
ก็คือห้องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ห้องนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นคลาสสัมมนาย่อยๆนะคะ
แล้วแบบนี้ถ้าเกิดถือว่าใครที่อยากจะมาสัมมนาเนี่ยค่ะ ก็คือต้องมาลงชื่อหรือว่า
ค่ะ
walk in เข้ามาได้เลย
ค่ะสามารถโทรมาจองนะคะได้
ค่ะ
หรือว่าอาจจะลงทะเบียนในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ในเว็บไซต์ก็มีลงทะเบียนออนไลน์ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ก็เข้าไปติดตามหรือว่าหลังจากนอกจากสัมมนาที่จะมีวันอังคารและวันพฤหัสแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีสัมมนาที่เป็นประจำตามไตรมาสหรืออะไรก็มีนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของทาง
ค่ะ
Classic Gold Future ได้ค่ะ
และนี่ก็เป็นเว็บไซต์ใช่ไหมคะที่คุณนัทพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเข้ามาก็จะมีทุกอย่าง
ค่ะใช่ ค่ะ มีทุกอย่างนะคะก็จะเข้ามาแล้วก็ดูเกี่ยวกับราคาทองคำนะคะว่าตอนนี้ราคาทองคำอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าเรามีทั้งทอง
อื ม ค่ะ
96.5% ทอง 99.99% หรือว่าราคาของสมาคมนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
รวมทั้งบทวิเคราะห์อันนี้ก็สำคัญสำหรับนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนทองคำนะคะก็ติดตามข่าวสารเพราะว่าการลงทุนก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
รวมทั้งมี Product แนะนำนะคะสำหรับนักลงทุนเบื้องต้นว่าอยากจะศึกษาว่ามี
ค่ะ
Product อะไรบ้างสำหรับบริษัท
อือฮึ
Classic Gold Group ตรงนี้นะคะก็เข้ามาดูได้
ค่ะ แล้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเร่งรีบค่ะต้องใช้ชีวิตข้างนอกไม่สามารถอยู่กับหน้าจอคอมได้ตลอดเวลาเนี่ยที่นี่มีตัวช่วยไหมคะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดได้นะคะ
อืมค่ะ
โดยที่เรามีทั้งใน iPhone นะคะ iPad รวมถึง Android ด้วย
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นเจ้าแรกที่มีใน Android ด้วย
ค่ะ ว้าว
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยไม่ได้พกพาแค่ iPhone อย่างเดียวหรือว่า
ค่ะ
iPad อย่างเดียว
อือฮึ
ตอนนี้ก็คนใช้ Android ก็เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์นักลงทุนเข้ามาศึกษาข้อมูลทองคำเบื้องต้นได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะ
อืมค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณณัฐธีจุฑาวรากุลมากๆค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะของบริษัท Classic Gold Future ที่ได้มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าพรุ่งนี้นะคะคุณณัฐก็จะยังอยู่กับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะมามอบทั้งทริคแล้วก็ทิปต่างๆให้กับเราค่ะติดตามมาให้ดีก็แล้วกันนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางททบ.5 ค่ะสำหรับวันนี้ทางแพตตี้แล้วก็คุณณัฐขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ